สวัสดีค่ะ อาจารีนิยมถาวรสิทธิ์ เมื่อก่อนนี้เป็นเพียงแค่มนุษย์ป้ามนุษย์ถ้ำโทรศัพท์มือถือเป็นแค่เพียงรับเข้าและโทรออกเป็นเท่านั้นเอง แต่วันนี้ทำไมถึงมียอดขายบนโลกออนไลน์ 68 ล้านบาทเพียงปีเศษๆบอกเลยค่ะ เคล็ดลับ อาจารีได้มาจากคอร์ส 98 บาท 5 วัน 5 วิชา คุณไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรเลย แค่คุณเล่นโทรศัพท์มือถือได้ คุณก็สามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ หรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ ด้วยคอร์ส 98 บาท 5 วัน 5 วิชา จะสอนตั้งแต่คุณสร้างเพจ ยิง ad แต่งรูปทำรายได้จาก TikTok และ IG จะมีเหล่าบรรดาท่านอาจารย์แต่ละท่านที่มี ผลลัพธ์มียอดขาย 200 กว่าล้าน มาสอนคุณเนื้อหาแบบแน่น ๆ จุก ๆ ไปเลย บอกเลยค่ะมูลค่าคอร์สหลักหมื่น แต่คุณจ่ายเพียง 98 บาท บอกเลยค่ะ 98 บาทเนี้ยสามารถพลิกชีวิตอาจารีผู้หญิงคนนี้ที่อยู่แต่ในถ้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็คอร์ส 98 บาทเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนให้อีกหลาย ๆ ชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แค่เพียงคุณเล่นโทรศัพท์มือถือได้ คุณก็สามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้แล้วค่ะ บอกเลยค่ะ คอร์สนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ รีบตัดสินใจด่วนค่ะ